เอาจินดามณีตอนนี้เหลือเท่าไหร่จะพง เหลือตอนนี้เอานับเร็ว นับเร็วเดี๋ยวไม่พอแล้ว เดี๋ยวไม่พอเอาเหลือ8นะเหลือ11โอ้11เป็นเลขมงคลเอาเร็ว นะใคร เอาแล้วหมดแล้วหมดเลยด้วย หมดแล้วหมดเลยตะกรุดจินดามณี นะสาริกาจินดามณีเอาดีเอาไปการค้าการขายดี นะว่าพูดใครก็ชอบคนพูดเพราะใครก็ชอบ มาเร็ว นะเหลือไม่เยอะแล้วเหลืออีก11ดอกเท่านั้นตะกรุดจินดามณี สาริกาจินดามณีดอกละ200ว่าดอกละ200นะถ้าหมดแล้วหมดเลยเลยนะหมดแล้วหมดเลย นะครับหมดแล้วหมดเลยด้วย นะครับเรียนเชิญครับนะเรียนเชิญเลย นะเรียนเชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลย นะครับ สติ๊กเกอร์เอานี้อาจารย์แมนมาเช่าพัดเร็ว นี่อาจารย์แมน นี่ระดับอาจารย์แมนต้องสาริกาลิ้นทอง ตะกรุดสาริกาจินดามณี นี่เอามาทำบุญทำบุญทำบุญ นะครับมาทำบุญอาจารย์แมน นี่นะฮะ โดยเฉพาะอาจารย์แมนนี่เป็นคนอยู่ที่อัธยาศัยดีนะฮะเป็นคนที่ ไปอยู่ที่ไหนนี่ร่วมทำบุญทุกครั้งนะฮะ นี่ ค้าขายร่ำรวยแล้วอาจารย์แมนนี่เฮงเฮงรวยรวยปังปังแล้วอาจารย์แมนจ๋า เอ้าตะกรุดจินดามณีเหลือ6ดอกแล้ว6ดอกสุดท้าย6ดอกสุดท้ายนี่เดี๋ยวถ้าใครเอามาอีกไม่มีแล้ว อาการค้าการขายดี นะ เห็นไหมว่าอาจารย์แมนนะ มีในส่วนของอัธยาศัยดียังต้องมาเช่าตะกรุด สาริกาจินดามณีเลยเอา นะ นี่หนุ่มๆเขาชอบเลยนะคณะกรรมการ เอา เหลือกี่ดอก อยู่พี่พงษ์เหลือกี่ดอก6ดอก6ดอกสุดท้ายแล้วเร็ว ตะกรุดจินดามณี สาริกาจินดามณีแล้ว นะ ใครอยากการค้าการขายดีเจ้านายรักเจ้านายนะชอบ จะพูดยังไงก็ดี เอายังเหลืออีก5ดอก ยังเหลืออีกกี่ดอก ยังเหลืออีกกี่ดอกเลย นะมีสองตะกรุดนะตะกรุดสาริกาจินดามณีกันตะกรุดในส่วนของนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ เอา ใครอยากจะได้ในส่วนของ นะสติกเกอร์ไปติดไว้บูชาไว้คุ้มครองหน้ารถ ติดจักรยานยนต์ก็ได้ติดรถยนต์ยิ่งดี เอาไปคุ้มครองติดหน้าร้าน หน้าร้านขายของติดหน้าร้านต่างๆหรือว่าในติดในส่วนของหน้าบ้านนั้น เขาว่าเป็นสิริมงคลแล้ว นะเป็นสิริมงคลเอ้าหมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยังหมดยัง นี่ นะ เอาเร็ว จะหมดแล้ว ตะกรุดหลวงพ่อนิยมนี่โดยเฉพาะตะกรุดหลวงพ่อนิยม เอ้า5 ดอกสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยด้วยนี่ ถ้าหมดแล้วคว่ำผ่านเลยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วตะกรุด สาริกาจินดามณี นะครับ เหลือ ห้าดอกสุดท้าย เอามาทางด้านหลังอีกหนึ่งดอก เหลือ4 ดอกสุดท้ายแล้ว นะ เหลือ4 ดอกสุดท้าย ถ้าใครมาช้าอดนะ นะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน นะ เอาเหลือ4 ดอกสุดท้ายแล้วนี่แม่ค้ามาเลยเล็ก เดี๋ยวจะหาว่าผู้ใหญ่น้อยไม่บอกนะค้าขายดี ลองเห็นไหมว่า นกสาลิกาน่ะว่าร้องไพเราะไหมเล่า ว่า